หากมนุษย์ตอบสนองความผิดของเขาอย่างถูกต้องมนุษย์คนนั้นจะรับพระพรความผิดนั้นจะเป็นประตูไปสู่พระพรหากเราทำผิดบาปในเรื่องหนึ่งเรื่องใดแล้วเรากลับใจเราจะพบกับพระพรมากมายตามพระคำของพระเจ้าที่ทรงสัญญาเอาไว้ พูดอีกครั้งนะเพื่อเราจะไม่งงนะคือว่างี้มันมีกฎกติกาพื้นฐานปกติที่เกิดขึ้นซึ่งไปอ่านในบทอื่นก็จะเจอนะก็คือว่าเมื่อแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้วางใจในพระเจ้าจะปลอดภัย <laughs> พึ่งพาพระเจ้าจะรับการช่วยกู้อันนี้เป็นจริงและเป็นจริงเสมอแต่พอดีกรณีของโยบเป็นกรณีที่ลึกซึ้งและเหนือกว่าเหตุการณ์อื่นๆทั่วๆไปซึ่งไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เกิดกับเรานะมันจะเกิดกับเราด้วยเป็นช่วงๆคือภาพใหญ่มันยังคงจะเป็นอย่างนี้เมื่ออาจารย์อำนวยยำเกรงพระเจ้าสุดท้ายชีวิตของอาจารย์อำนวยต้องดูตอนจบเลยนะ <laughs> ก็จะจำเริญขึ้นอย่างแน่นอนแต่ถ้ามาตัดดูในช่วงปีสองพันสิบสามจนสองพันสิบสี่ก็จะเริ่มงงแล้วเอ๊ะอาจารย์อำนวยผู้ยำเกรงพระเจ้าทำไมถึงได้พบเหตุการณ์อย่างนี้ทำไมถึงยากลำบากทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยก็จะไม่เข้าใจแต่ถ้าดูใหญ่ๆภาพรวมยังคงเป็นหมดเลยแต่ถ้าเข้าใจสิ่งที่กำลังอธิบายในพระธรรมโยบเนี่ยสามารถอธิบายได้ในทุกช่วงเวลาภาพใหญ่ก็อธิบายได้และภาพเล็กก็อธิบายได้ก็เลยลึกซึ้งมากซึ่งไอ้ทุกช่วงเวลาเนี่ยต้องรอพระเจ้าเฉลยว่ามันมันอะไรที่มันใช้ได้หมดเลยอันนี้เอาแบบเราเข้าใจเข้าใจพื้นฐานไปก่อนเดี๋ยวตอนดูพระเจ้าเฉลยนะอดใจอีกหน่อยดังนั้นเนี่ยเราเห็นอันหนึ่งก็คือว่าปัญญาหรือความเข้าใจเนี่ยมาจากพระเจ้าทั้งสิ้นและพระเจ้าจะให้ใครหรือเอาออกไปจากใครเป็นสิทธิ์ของพระเจ้าดังนั้นเมื่อหัวหน้าบางคนของเราทำไมมันงี่เง่าเหลือเกินแค่นี้มันก็ไม่รู้เรื่องตัดสินใจยังผิดเลยมันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะรู้เถอะว่ายังอยู่ในแผนการของพระเจ้าแล้วถ้ามีบางคนเนี่ยโอ้เราเรียนแทบตายใช่ไหมไอ้คนนั้นมันอ่านหนังสือบ้างไม่อ่านหนังสือบ้างมันสอบได้ดีกว่าเราวะ <laughs> ก็รู้เถอะว่าพระเจ้ามีแผนการพิเศษสำหรับเขาบางอย่างนะแต่ถ้าเขาขี้เกียจเดี๋ยวพระเจ้าก็สอนเขาเองแต่ว่ามีอะไรบางอย่างที่บางคนมีความเข้าใจและบางคนไม่มีความเข้าใจแต่ทั้งหมดอยู่ในแผนการของพระเจ้าซึ่งในบทนี้ทำให้เรารู้ว่าพระกำลังสติปัญญาอำนาจการปกครองและสิ่งต่างๆเนี่ยอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าดังนั้นไม่ว่ามนุษย์จะมีกำลังมากแค่ไหนมีความฉลาดมากเพียงไรมีอำนาจมากเพียงไรพระเจ้าสามารถทำให้มันหมดไปอย่างรวดเร็วหรือสามารถทำให้มันไร้ประโยชน์ไปในพริบตาได้ตราบเท่าที่พระองค์ประสงค์เหตุที่วันนี้คนชั่วยังมีอำนาจอยู่ในมือเหตุที่วันนี้คนนิสัยไม่ดียังมีทรัพย์สินเงินทองหรือมีอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งคนชั่วร้ายทำไมมันฉลาดวะมันมีปัญญาวะก็เพราะว่าพระเจ้าคิดว่ายังควรจะให้อยู่กับเขาต่อไปอีกสักหน่อยหนึ่งแค่นั้นเองแต่วันใดก็ตามพระเจ้าบอกไม่ให้อยู่แล้วจะไม่มีอยู่ในคนนั้นอีกต่อไปดังนั้นอย่าให้เราไว้วางใจในมนุษย์ไม่ว่ามนุษย์คนนั้นจะรวยแค่ไหนเก่งแค่ไหนมีอำนาจมากแค่ไหนอย่าให้เราไว้วางใจในมนุษย์เพราะว่ามนุษย์เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาและสามารถหมดไปได้ อย่างรวดเร็วสิ่งที่เขามีนั้นแต่จงวางใจในพระเจ้าผู้ไม่เปลี่ยนแปลงเพราะว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ภายใต้พระประสงค์ของพระเจ้าผู้ทรงมีพระประสงค์พิเศษบางอย่างเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้แม้เราอายุมากกว่าเด็กบางคนแต่หาใช่เราจะฉลาดกว่าเขาหรือว่ามีการเปิดเผยจากพระเจ้ามากกว่าเขาเป็นให้เราถ่อมตัวคือประยุกต์ผิดก็ชีวิตเปลี่ยนอีกนะฮะดีละพระคัมภีร์ตอนนี้บอกดังนั้น คนแก่กว่าฉันไม่ฟังละ <laughs> ผู้ปกครองผู้ครองคริสตจักรไม่สนใจไม่ใช่นะไม่ได้หมายถึงเขาหมายถึงเราว่าโอ้ให้เรารับฟังคนที่อายุน้อยกว่าเราแล้วก็พอพูดอย่างนั้นเสร็จดูบริบทติดกันโยบก็บอกว่าปัญญาและพลังอยู่กับพระองค์คำปรึกษาและความเข้าใจเป็นของพระองค์พอฟังข้อนี้ก็จะเข้าใจข้อก่อนหน้านี้อ๋อคือโยบบอกว่าอายุมากเนี่ยไม่ใช่จะฉลาดกว่ามีความเข้าใจกว่าเพราะว่าปัญญาและความเข้าใจอยู่ในพระเจ้าพระเจ้าจะเอาไปให้เด็กวัยรุ่นหรือจะไปให้คนชราหรือให้ใครก็สุดแล้วแต่พระองค์นึกถึงก่อนคนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นานคนจะรวยรวยสินทานใช่บ้านโตอายุมากเนี่ยไม่ได้ทำให้ฉลาดขึ้นนะแต่ว่าการมีความรู้ต่างหากแต่ส่วนในพระธรรมโยบหมายถึงว่าปัญญาเนี่ยมาจากพระเจ้ากำลังเนี่ยคำปรึกษาความเข้าใจเนี่ยมาจากพระเจ้าดังนั้นจึงไม่เกี่ยวข้องกับอายุกลับมาสะท้อนที่เราด้วยดังนั้นด้วยเหตุนี้เหมือนกันเลยนะเป็นการดีที่เราจะศึกษาพระคำของพระเจ้าเป็นการดีที่เรามาเรียนพระคัมภีร์ในพระคริสตธรรมไทยใหม่นี้นะครับเป็นการดีมากแต่ไม่ได้หมายความว่าเราผู้อ่านพระคัมภีร์เยอะและเรียนกับอาจารย์กื้อมาแล้วในห้องคนอื่นดูใน YouTube เราเรียนจากในห้องโดยตรงเลยนะเราจะฉลาดกว่าคนอื่นเสมอไปไม่ใช่มันขึ้นอยู่กับว่าคราวนั้นเนี่ยพระเจ้าให้ปัญญากับใครถ้าพระเจ้าให้ปัญญากับเขาก็นั่นนี่ปีปัญญาจากสวรรค์ดังนั้นสรุปว่าไม่ว่าอยู่ในความสว่างหรืออยู่ในความมืดทึบที่มองหาอะไรไม่ออกเราก็ยังสามารถเข้าใจได้ถ้าพระเจ้าเปิดเผยความเข้าใจให้กับเราดังนั้นเวลาฟังเทศก็ข้าแต่พระเจ้า <laughs> อาจารย์คนนี้แกเทศไม่ค่อยรู้เรื่องเลยขอพระองค์เปิดเผยสิ่งที่พระองค์อยากจะบอกแล้วเราก็จะรับรู้ไม่ว่าใครเทศก็ตามก็จะรับพระพร ชีวิตของเราวันนี้ก็เหมือนกันเราอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องเป็นเราเหตุการณ์บางอย่างทำไมจึงเกิดกับเราเช่นนี้จงรู้เถิดว่าพระเจ้ามีพระประสงค์สำหรับชีวิตของเราและเมื่อถึงเวลาพระองค์จะเอามันออกไปและเอาสิ่งที่น่าชื่นใจยิ่งกว่ามาสู่ชีวิตของเราความสัมพันธ์ของมนุษย์กับพระเจ้าขึ้นอยู่กับการกระทำถ้ามนุษย์ทำสิ่งที่ดีพระเจ้าก็จะใจดีกับเขาถ้ามนุษย์ทำสิ่งที่ชั่วพระเจ้าก็จะไม่ใจดีกับเขาอันนี้คือข้อสรุปของเพื่อนของโยบแต่โยบบอกว่าไม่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 ทฤษฎีของคุณน่าจะมีปัญหารู้ได้ไงก็ตัวอย่างของผมนี่ไงผมเป็นตัวอย่างผมรู้ดีว่าผมไม่ได้ทำชั่วแล้วทำไมพระเจ้าไม่ใจดีกับผมแสดงว่าทฤษฎีของคุณมีปัญหาแน่ๆโยบยกตัวอย่างของตนเองเป็นหลักฐาน ในข้อที่หกบอกว่าเต็นท์ของโจรก็สงบสุขพวกที่ยั่วเย้าพระเจ้าก็ปลอดภัยคือผู้ที่นำพระของเขาติดมือมาโยบเริ่มอธิบายบอกว่าเนี่ยจากประสบการณ์ของผมเนี่ยผมเริ่มเห็นไม่ใช่แค่ตัวผมเท่านั้นไอ้นั่นน่ะมันเป็นโจรดูสิมันยังอยู่ดีอยู่เลยใช่ไหมโอ้คนนั้นน่ะใช่ใช่คนนั้นเยาะเย้ยพระเจ้าใช่ไหมมันก็ยังเจริญทั้งทำค้าขายอยู่เลยพวกเราคงเคยเจอใช่ไหมไอ้คนที่ไม่ได้ยำเกรงพระเจ้าก็เจริญเอาเจริญเอาก็มีใช่ไหมไอ้คนทำชั่วก็เจริญเอาเจริญไอ้คนนั้นมันใส่ร้ายคนอื่นประจำเลยนินทาว่าร้ายประจบเจ้านายมันเจริญเอาเจริญเอาดังนั้นทฤษฎีของคุณต้องไม่สมบูรณ์ที่บอกว่าพระเจ้าจะใจดีกับคนที่ทำดีเท่านั้นพระเจ้าเนี่ยใจดีกับคนที่ทำไม่ดีด้วยเอานี่พวกนี้ชักงงเออก็จริงว่ะแล้วหนักกว่านั้นอีกพระเจ้าใจไม่ดีไม่พอใจคนดีด้วยอย่างฉันเนี่ยพวกนี้ก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่แต่ว่าโยบกำลังชี้เห็นไหมเฮ้ยมันเป็นแบบนี้นี่เป็นข้อโต้แย้งของโยบซึ่งเริ่มเขย่าวงการความเข้าใจละแล้วเขย่าพวกเราด้วยใช่ไหมว่าเฮ้ยมันก็จริงนะหรือว่าจะเป็นจริงอย่างที่อาจารย์กื้อบอกแกตอนต้นว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนี่ยมันไม่จริงเสมอไปก็นั่นไงข้างบ้านเราเนี่ยใช่ไหมมันมันโอ้โหนิสัยไม่ดีขนาดไหนเฮ้ยมันรวยเอารวยเอาเจริญเอาเจริญเอาลูกมันก็เรียนสูงด้วยนะใช่ไหมอืมโอ้คนนั้นผู้รับใช้ที่สัตย์ซื่อโอ้ลำบากลำบากส่วนไอ้คนนั้นผู้รับใช้โอ้ พอจบสอพอผู้รับใช้จอมปลอมเอ้ยมันเจริญเอาเจริญเอาวะมันเป็นอย่างนั้นเอ้ยทำไมพระเจ้าใจดีกับคนนี้แล้วก็ไม่ใจดีกับคนนี้โอ้ชักงง <laughs> โยบเริ่มเริ่มโยนคำถามนี้จากคราวนี้มันไม่ใช่จากทฤษฎีละจากชีวิตจริงที่ที่โยบเห็นมาว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็โยบยืนยันด้วยคำพูดที่น่าสนใจมากโยบบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไปถามสัตว์มันมันก็ยังรู้เลยว่าคนชั่วเนี่ยบางทีมันก็ได้ดีด้วยจงไปที่นำภัยพิบัติมานั้นคือพระเจ้าดังนั้นทุกภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเกิดจากการอนุญาตของพระเจ้าแล้วท่านเคยเห็นคนดีเจอภัยพิบัติไหมเคย นั่นไงล่ะเห็นไหมล่ะภัยพิบัติที่มาจากพระเจ้ามาสู่คนดีด้วยโอ้ยงงชักอันนี้พอโยบเถียงก็ชักงงเออมันจะเอายังไงต่อไปเนี่ยดังนั้นโยบจึงพยายามสรุปอย่างนี้บอกว่าเราไม่สามารถตัดสินชีวิตฝ่ายวิญญาณของคนจากผลที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาได้เสมอไป